พ่อซื้อมาจากไหนอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามมันปัดด้วยนะครับ
จึงทำอย่างนี้นะคะ
วันนี้ปันปัดมาทำงานกับพ่อนะครับ
กับพ่อครับ
พูดดังๆ
ญาติกับพ่อครับ
สวัสดีดีสวัสดีดี
สวัสดีคร
สวัยๆมือไหนไหนสวยๆ
บ กดแชร์มันมาด้วยนะครับ
เออกดแชร์มันปั่นด้วยนะครับ ขอร้องกดแชร์มันปั่นให้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามัมันปั่นด้วยนะ
คร บ ติดตามมันมาด้วยนะครับ
เออ
พ่อที่เจ้าถามมาจากไหนอ่ะ
พ่อไม่ได้ซื้อมาจากไหน
ชื่อจากไหนอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พาน้องกันปั่นมาทำงานด้วยครับ
ครับ
นี่ครับ วันนี้ก็อยากมาด้วยครับ
น้องจะไป
น้องกันปั่นมาทำงานด้วยวันนี้ ดีดีดี หันมาหันมาดิเร็วเร็วเร็วหันมาดิ ครับ วันนี้เป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้พาน้อง <laughs> น้องมาทำงานด้วยก็อยากมาครับ แล้วก็ป้องกันโควิด ก็ไม่ค่อยมีใครครับ อากาศโล่งถ่ายเท เขาก็มีการ กักตัวครับ เพราะว่าคนนี้เข้าออกลำบาก คนที่ ต้องมีนั่นถึงจะเข้ามาโรงงานนี้ได้ครับ จะเข้ามามั่วซั่วกันไม่ได้ครับ หนู หนู สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน เร็วๆ สนุกเขาละครับเนี่ย <laughs> นี่ อยากทำไหมล่ะ เออพักบ้านก็ดี นี่ครับลูกน้องครับ เหนื่อยครับ โอครับ โอ ครับโอสองคืนนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย หนูหมานั่นนะหนูหมานั่นนะ ข้ามมานี่ นี่ครับ มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน เร็ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วๆเดินมาดี สวัสดีครับ เริ่มติดตามปั่นด้วยนะครับ นี่ครับ มาสวัสดีสวย ตะเบะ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 ไงตะเบะ ตะเบะเร็ว ตะเบะเร็วหนูตะเบะกันตะเบะกัน นี่ครับ ชีวิตของเด็กครับ เขาก็ อยากสนุกครับอยากเล่นนี่แหละชีวิตของเด็ก เด็กน้อยยังไร้เดียงสาอยู่ ไปโรงเรียนไม่ได้ครับ <laughs> ช่วงนี้ทำกันบ้านอยู่ ทำงานอยู่ที่บ้านครับทำกันบ้านอยู่ที่บ้าน ครูให้กันบ้านมา โควิด จะเซินจะดื้อหน่อยครับ ดำนะเพื่อนนะ เออเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นี่ครับ คนเรา ต้องกินต้องใช้ครับนี่ ยังเล็กตัวเล็กก็ยังเล็กอยู่ ต้องเลี้ยงดูกันไป ตกนะพ่อจะตีนะ ผมขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ทุกท่าน สู้ๆกันต่อไปครับ นี่นะคนทำงานครับผมอย่าไปมานี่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  มาหาพ่อเร็วๆนี่นะคนทำงานครับ ก็ สู้ๆกันไปครับ คนเราดิ้นรนกันต่อไป นี่ครับ ทำงานหนักเอาเบาสู้ครับ ร้อนร้อนก็ร้อนครับ ร้อน ร้อนครับ นี่ยังนี่เริ่มเย็นๆแล้วก็เริ่มมีร่มหน่อย ตีทำตากแดดครับ ตากแดดผมนี่โอ้โห หน้าไปรูปหน้ากากอนามัยนะครับ นี่ครับ งานครับ ก็ทำไปครับเพื่อความอยู่รอด เลี้ยงลูกน้องไป เลี้ยงคนงานไปครับ นี่ครับ น้อง เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน คนเรา เขาก็ขยันครับ เราบางทีเราก็ต้องเลี้ยงเขาดูแลเขา งานหนัก หนักมั่งเบามั่งแต่แต่ส่วนมากอ่ะจะมีแต่หนักหนัก เราก็เห็นใจเขาครับเอาหนูมามามาสวัสดีก่อนเร็วหนู สวัสดีแล้วจะไปแล้วเร็วๆสวัสดีกล้องก่อนเร็ว นี่ครับ ตามภาษาเด็กครับ ก็ใครที่เข้ามาติดตามรับชมผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจและ กำลังใจให้ ขอขอบคุณมากๆครับที่เป็นที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ขอบคุณมากนะครับผม ก็สวัสดีครับจากใจครับ อย่าลืมติดตามช่องสายันมันกลางด้วยนะครับ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ได้ใจ
บ๊ายบายบ๊ายบายบายกันบ๊ายบายก่อนสวยๆก่อนบ๊ายบาย เล่นไม่ได้หรอกเอ้ย อย่าลืมติดตามมันปั่นด้วยนะบอกดิ
กลับมานี่นะครับ
เออมันปั่นไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปปาลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ